เราเดินทางมาฝั่งพระรามสามนะครับ โดยขวามือจะเป็นไอคอนสยามนะฮะ ถึงจุดนี้เราต้องยูเทิร์นนะครับ
เนี่ยเข้าทางหน้าเนี่ย เนี่ยเข้าตรงเนี้ยใต้ใต้ดินนะ อ่า
โดยถนนยูเทิร์นนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ อำนวยความสะดวกให้นะฮะในการยูเทิร์นเข้าไอคอนสยามนะครับ ถือว่าเป็นการบริการที่ดีมากครับ ตั้งแต่ทางเข้าเลย ที่จอดรถจักรยานยนต์จะเป็นชั้นใต้ดินนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้วก็สังเกตจะมีป้ายนะครับสำหรับจอดจักรยานยนต์สามารถขับลงเข้าไปด้านล่างได้เลย โดยการขับก็จะขับตามเส้นถนนนะครับ ที่เป็นสีแดงและมีสัญลักษณ์รูปจักรยานยนต์นะครับ
รถมันยาว มีอยู่
โดยทางเข้าตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ที่มีปิ๊บสามใบนะครับ
ห้ามเอาปิ๊บข้างมานะ
ก็จะเข้ายากนะครับผมเพราะว่า ทางค่อนข้างแคบแนะนำให้ไปอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ
เป็นลักชัวรี่ อ่ะ นี่รถมันยาว
จักรยานยนต์บิ๊กไบค์ก็จะมีช่องทางพิเศษให้จอดโดยเฉพาะนะครับ มีพนักงานบริการถือว่าดีมากเลยนะครับ ถ้าใครขับซูเปอร์ไบค์ตั้งแต่ขนาด เจ็ดร้อยซีซีขึ้นไปสามารถจอดชั้นซุปเปอร์คาร์ได้นะครับ
มีอยู่
ต่อไปจะเป็นขาขึ้นนะครับ ขาออกจากลานจอดรถที่ไอคอนสยามนะครับ ใช่เดี๋ยวเราขอขยับให้ แบบนี้ โอ้ ขอบคุณครับ โอ้หนัก อ๋อ โค้งออก ออกทางไหนอ่ะ <laughs> มันลื่น อืม
เรียนลูกค้าผู้สำคัญทุกท่านคะ เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการนำรถออก ท่านสามารถชำระค่าจอดรถได้สองวิธี วิธีแรก สแกน คิว อาร์ Code บนบัตรจอดรถผ่านช่องทาง ไลน์ แอปพลิเคชัน หรือผ่านกล้องโทรศัพท์เพื่อเข้าสู่ระบบชำระเงิน วิธีที่สอง ชำระผ่านตู้ชำระเงินอัตโนมัติตามจุดต่างๆ เมื่อถึงทางออกและช่องจะเปิดให้อัตโนมัติให้ค่าบริการเพิ่มเติม
เฮ้ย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  โอ้โห แต่มันก็ดีมันทำให้เห็น เป็นวันเวย์ยังดีไง เออ เจอเลนสวนนี่งงเลยฮะ ออกทางนี้เลย
ชายสามพี่ชายสามนะครับชายสามนะครับ ชายสามพี่ชายสามนะครับ ชายสามพี่ชายสามนะครับเอาคันไหนพี่คันไหนคันไหนเด้อคันไหนจะยก อ่าแจ้งทีมงานด้วยอย่าไปช่วยพี่อย่าไปช่วย เดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุไง